อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ พบกันกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่า วันนี้ พามาชม Cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ หรือ Cbr หัวฉีดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวฉีด ประหยัดน้ำมัน เครื่องดีไม่ต้องพูดถึงนะครับ สภาพเครื่อง ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะคันนี้ อาจจะปรับเปลี่ยนสติกเกอร์มานิดหน่อยนะครับ สีสันสวยงามอยู่ครับ ถือว่าสวยเลยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่สามร้อยนะฮะ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ทรงบึกบึนเลยนะครับ ถือว่าไซส์ใหญ่ คนตัวเล็กๆก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับ ท่อ Aquaprovic นะครับ เสียงนุ่มๆ ไม่ดังมากนะครับ มีเล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ภาษีหกสาม ก็ ยังต่อได้นะครับ ยังไม่ขาดเกิน ป้ายเชียงราย ล้อแม็กแท้ติดรถนะครับ สีสันสวยงามอยู่นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ติดขอบล้อสติกเกอร์มา เบาะแต่งนะครับ สำหรับ ความสวยงามนั่นเองนะครับ ก็ไปเสริมเติมเอานะฮะ ดูระบบไฟก่อนนะครับ มาเต็ม ไฟเลี้ยวสวยงาม โอ้โห แตรดังมากเลยครับ เกี่ยวกับแตรรถยนต์นะ เครื่องดีจัด เครื่องเงียบมากครับ บิดติดมือ โอ้ ไฟ อยากจะสปอตไลท์นะ สว่างมากครับ เครื่องดีจริงครับคันนี้ นิ่มๆเลยฮะ ภูมิใจกับเสียงแตรมากครับ แตรดังดีมากเลย <laughs> เล่มพร้อมชุดโอนภาษีหกสามนะครับ ยังต่อได้ ราคารับไปเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ถ้าคิดว่าแพงก็ลองไปเซิร์ชดูในรุ่นนี้ดูนะครับว่าเขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สองหมื่นอัพแน่นอนนะครับ แต่ที่ช่องผมขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ เครื่องดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนกับ Cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ หัวฉีดคันนี้ครับ สวัสดีครับ